แสบหน่อยนะครับ
แค่นี้เรื่องเล็ก
เอ่อ จะว่าไปแผนล่อเสือออกจากถ้ำของนายอำเภอนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าไอ้โจรกลุ่มนี้นะมันชอบทำตัวเป็นนินจามุดอยู่แต่ในรูหาตัวยากจะตาย
อืมก็หวังว่าโจรพวกนั้นเนี่ยจะงับเหยื่อที่เราวางไว้นะ
งั้น เราต้องขอความร่วมมือจากบริษัทขนเงินของผม จริงไหมครับอาช้าง
อืม ข้าโทรหาปู่ของเองแล้วปู่ของเองบอกว่ายอมเลิกมือด้วย ตอนนี้ก็คงบอกให้เลขาปล่อยข่าวเรื่องการขนเงินรอบใหม่ออกไปแล้ว
งั้นแสดงว่า คุณปู่อารมณ์ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ก็น่าจะดีขึ้นแล้ว แต่ยังยืนยันคำเดิม ถ้าเองยังเอาเงินร้อยล้านกลับไปคืนธนาคารไม่ได้ ไม่ต้องเสนอหน้ากลับไป
เอาหน้าชยา ฉันเชื่อนะว่าถ้าเราทำภารกิจนี้สำเร็จเนี่ย แกจะได้กลับบ้าน ไปหาปู่ของแก
จะสำเร็จเหรอครับ กำนันก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือ
คือฉัน
กำนัน กำนันลองพิจารณาดูใหม่ไหมครับ ลองคิดดูก็ได้นะครับคิดในมุมของนายอำเภอไง ว่าทำไมนายอำเภอถึงอยากให้กำนันเสือเนี่ยมาร่วมจับโจรครั้งนี้ด้วย
ผมพอจะเดาได้ครับ ว่าถ้าสำเร็จเนี่ย อาช้างก็จะได้หน้าไปคนเดียว มันก็ไม่ยุติธรรมกับฝ่ายกำนันเสือ
เฮ้ย นายอำเภอก็คงไม่คิดแบบนั้นหรอกมั้งในเมื่อข้าทำตามแผนทุกอย่างแล้ว ข้าก็ควรจะได้หน้าไปคนเดียว ในเมื่อกำนันเสือเนี่ยเขาไม่อยากทำ จะไปบังคับเขาทำไม ใช่ไหม
นายอำเภอบอกว่า กำนันเสือค่อนแคะท่าน ว่ามีอะไรเนี่ยก็จะเรียกใช้แต่กำนันช้าง ตอนนี้เนี่ยนายอำเภอเปิดโอกาสให้กำนันเสือเนี่ยได้โชว์ผลงานแล้วนะ จะปฏิเสธทำไมล่ะครับรับไปเถอะ
โอ้ยปฏิเสธไปเถอะ
โอกาสนะครับกำนัน
ตกลง ว่าแผนการของนายอำเภอมาได้เลยนายขุนพล
ได้เลยครับ
สาวกำนันพันธุ์ดุ หน้าไหนไม่กลัว
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ